สวัสดีครับทุกคนนะตอนนี้เรามาอยู่กับ Sweet But Darkness กันนะคนนะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Call of Duty Mobile แหม่เป็นเกม นี่คือเกมมือถือที่ภาพสวยที่สุดที่ผมเคยเจอมาเลย ไอ้ก็อีกเกมหนึงที่มันที่มันภาพสวยไม่แพ้กันนะครับผมนะเกมภาพสวยไม่แพ้กันเลยนะผมนะแล้วก็คือแล้วก็คือ Shadow Gun Legend of the Shadow กันนั่นเอง of Shadow Gun นั่นเอง อ่าภาพนั้นก็สวยไม่เหมือนกันภาพนั้นก็สวยเหมือนกันนะครับผมนะ อ่าอู้ไหนดูสิ ขึ้นมาแล้วนักหนาวะเนี่ย เอ้ย เฮ้ยเนาะ เฮ้ยวันเนี้ย อะไรเนี่ย โอ้ยเนาะ ขอโทษด้วยคนมันมีเมื่อกี้ขึ้นมาขอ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 อภัยด้วยจริงๆเอาล่ะใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมนะ มันจะช่วยดันช่องไปไปถึง หนึ่งหมื่น sub นั่นเองอ่า ขอนะทุกคนนะผมผมเพิ่งเลยทำคลิปครั้งแรกทุกคนอาจจะเห็นผมคลิปอาจจะดูคุณภาพต่ำหน่อยขอโทษด้วยครับผม อะไรเนี่ย หลับมาสี เออ เพลงหายไปไหนละทีนี้ โอ้นี่โอ้ เบนเลย อะไรทีนี้ เอ้ย เอาเพลงหายอีก โอ้ยปัญหา ปัญหาเพียบ อะไรวะเนี่ย ปัญหามันเยอะเลย ขอโทษนะคนปัญหาที่มันเยอะเท่าไหร่แต่ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วย มันจะช่วยทำให้ผมนั้น จะทำให้ผม มีกำลังใจในการมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป วู้ แต่ถ้าเกมนี้และถ้าและถ้าเกมนี้ได้รับผลตอบรับดีเนี่ย ผมบอกเลยครับว่า part สองรอไม่เกินไม่เกินอาทิตย์แน่นอนทุกคนนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวตัวจับใจไว้ได้เลยเอาล่ะทุกคนไปเอาล่ะไปกันเลยดีกว่า อ่า อะไรวะหนึ่งนะ อะไรนักหนาลักเนี่ย เฮ้ย เอาเปิดมา อ่าโอเค ต่อมาดูซิจะได้อะไร อืม skill ระเบิดสองอัน รู้สึกไม่ค่อยภูมิใจเท่าไหร่นะไปเล่น multiplayer กันเลยดีกว่า อะไรแป๊บนึงนะ ขอเปลี่ยน loadout แป๊บ อ่า นี่ อ่า โอเค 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 อันนี้ก็เป็นระเบิดไอ้สำหรับสตัน อี เอ็ม พี ช่วยอันนี้ศัตรู อันนี้ดีกว่าฮะ Flash Grenade ระเบิดแฟลช ไปเลยดีกว่า วู้ ทุกคนอย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วย จึงจำไว้นะคน และถ้าเกมที่ผมรับผลตอบรับดีเนี่ย ผมจะ ผมจะ ผมจะทำคลิปภาคสองมาแน่นอน ถ้าคลิปนี้ขอถึง สองไลค์นะครับผมนะ คลิปนี้ให้ได้สักสองไลค์นะครับผมนะ สองไลค์นะครับผมนะ เอาล่ะทุกคน ไปกันเลยดีกว่า โอ้ย หูฟัง หูฟัง ฮ่า ทุกคนอาจจะ นี่คือ ปืนสิบหก คุณรู้ไหมนี่ปืนนี่มันโคตรโกงเลยนะ <laughs> มันโกงจริงนะ ผมไม่ได้โม้นะเนี่ย มันโกงจริงนะเนี่ย ผมไม่ได้ ผมไม่ได้โม้เนี่ย มันโกงจริงนะเนี่ย มันเป็นปืนที่ยิงนิ่งมาก มันเป็นปืนที่ยิงนิ่งมาก ผมบอกก่อนเลย มันเป็นปืนที่ยิงนิ่งมาก ผมบอกก่อน โอ้ โอ้ยเนาะ <laughs> เอ็ม จี เหรอ ช่างเถอะ โอ้ย ตลอดตลอด เพื่อนมันก็บ่ได้เรื่อง เพื่อน มึงช่วยยิงหน่อย ขอร้อง แกช่วย พวกเก่งช่วยยิงหน่อยเร็ว ขอร้องล่ะ โอ้ย เฮ้ย พวกเองช่วยกันยิงกันหน่อยเร็ว เฮ้ย เฮ้ย พวกเองช่วยยิงกันหน่อย ขอร้องล่ะ โอ้ย sniper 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 โอ้โห เฮ้ย อะไรเนี่ย เรียบร้อย อ่า นำแล้ว นำแล้ว โอเค ยิงเข้าตัวสี่ สามชุดตาย ถือว่าดี ถือว่าดีสุดๆ <laughs> โอ้ เดี๋ยว โอ้ เฮ้ยอะไรเนี่ย คือมันไม่ดีทุกคนมันไม่ดีมันไม่ดีนะ เฮ้ยมันไม่ดีมันไม่ดี โอ้ยอีกแล้ว โอ้ยตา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 ย เฮ้ยเนาะ ไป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 นี่แหละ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  มันจะยิงยากนะถ้ายิงแบบฮิปไฟอ่ะทุกคนผมเตือนไว้ก่อน เรียบร้อย โอ้ย โอ้ย F F F A R อีกแล้ว เฮ้ย ปืนที่โคตรจะเกลียด โอ้ยเนาะ จะเป็นบ้ากับ แอล จี น่ะ โดนยิงบ่อยถ้าโดนยิงบ่อยเกินก็เป็นบ้าได้ ผมบอกก่อนเลยถ้าผมโดนยิงบ่อยผมจะเป็นบ้า เฮ้ยนี่ผมพูดจริงนะเนี่ย อะไรเนี่ยพีวีไบสัน อ๋อใช่ เจ๋งดีให้คนนี้ แพ็คฮันเตอร์ด้วย ที่สอง พอตายบ่อยไป หูฟังไม่ได้ช่วยอะไรเลย แล้วนี่มาเล่นปืน แอล เอ็ม จี กันบ้างครับทุกคน อ่า นี่ไง ไปกันเลยดีกว่า เอาล่ะ ผมจะใช้แค่สามแมตช์นะ เพราะตอนนี้แบบผมเหลือแค่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะนะ เฮ้ย ตายสิ เอาเหอะ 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 ไปกันเลย โอ้ยอย่างหนึ่งปืน แอล เอ็ม จี คือปืนกลเบา ปืนกลที่มี ปืนกลที่มี damage หนักมาก ปืนกลที่ damage มัน ปืนกลที่มีความที่มีความหนักสัดที่หนักจัดๆที่หนักมากหนักจริงๆหนักแบบหนักจัดๆหนักแบบหนักแบบไม่รู้ว่าจะหนักไปไหน ปืนกลที่หนักที่สุดในหมวดนี้ ปืนกลที่หนักมากและมีอยู่จริงในชีวิตจริง ทุกคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะ โอ้ย reload แป๊บ มา มาเลย เรียบร้อย <laughs> ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า โอ้ เรียบร้อย ตาย ตายไปซะ <laughs> เปลี่ยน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  เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ ไปเลย มาแล้ว <laughs> วู้ไปเลยดีกว่า <laughs> เพลงอย่างมันเลย Bring it on. <laughs> มีคนใช้หมากัดว่ะ คนนี้อย่างนั้นเลย อ๋อจะได้มันกวาดเรียบเลยนี่หว่า เฮ้ย ก็แอบเสียเสียดายเหมือนกันนะนี่ เฮ้ยหูฟังกูอีกแล้ว หูฟังสายนี้มันมีข้อเสียเยอะจริงๆ ช่วงนี้ผมไม่ได้เป็น เอ็ม วี พี เลยแฮะ ขอใช้เป็น เอส เอ็ม จี เหมือนเดิมดีกว่า ขอใช้เป็น เอส เอ็ม จี บ้าง แล้วปืนที่ผมจะใช้ก็คือ พี พี Bison ปืนที่แรงปืนที่มีความแรงมากๆมันแรงพอๆกับ แอล เอ็ม จี ด้วยซ้ำอ่ะ มันแรงพอๆกับ แอล เอ็ม จี ด้วยซ้ำอ่ะ เป็นรองแค่ปืนนี้อะ ไปเลย นี่คือแมตช์สุดท้ายแล้วนะทุกคน อัดมาสิบกว่านาทีแล้ว อะไรเนี่ย Monastery โอเค อืม เปิดมามันก็ใส่กันเลย เปิดมามันก็ใส่กันแล้ว ใช้มีดไม่ได้หรือไงเนี่ยคนนี้ <laughs> โอ้ยปืนแรงแท้ อ๋อ ถอยไป โอ้ยเนาะ <laughs> sniper อีกแล้วโอ้ย sniper อะไรก็ sniper อะไรก็ sniper อะไรก็ได้ sniper เนี่ย ปืนมันก็ reload ช้าแท้ ยิงหน่อยยิงมันหน่อยสิ โอ้ย โอ้ย บ้าเอ้ย ฉันตายเพราะปืนนี้บ่อย ผมตายเพราะปืนนี้บ่อยมาก ไม่รู้มันจะตายบ่อยเลยนักหนา โอ้ยเนาะ ได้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  อุ๊ย หยุดกดตีกูดิ เฮ้ย โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ โอ้ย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  กูตายบ่อยเพราะอะไรกันเหรอ กูตายบ่อยเพราะปืนอะไรรู้ไหมฮะ ดู กูตาย <laughs> นี่ผมตายบ่อยแล้วนะเนี่ย ผมจะตายบ่อยเกินไปแล้ว อืมผมน่าจะตายบ่อยเกินไปแล้ว โอ้เสียดายไม่ได้เป็น เอ็ม วี พี ในคลิปนี้อ๋อแต่ก็ไม่เป็นไร เอาละทุกคนเอาล่ะ ก็ถึงเวลาที่ผมนั้นจะได้จบคลิปแล้วล่ะนะ แล้วผมจะได้จบคลิปแล้ว พูดปิดคลิปสักที เอาล่ะ โอเค เอาล่ะทุกคน เฮ้ย เอาล่ะ วันนี้ก็ขอได้แต่เพียงเท่านี้นะครับนะ อัดมาเกือบ อัดมาเกือบ อัดมาสิบเจ็ดกว่านาที ถือว่าวันนี้ก็ถือว่ามันพอสมควรเลยนะ อันนี้ถือว่าเป็นคลิปแรกที่ผมจะได้ลง YouTube นะ เพราะฉะนั้นก็ ฝากกันด้วยนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย ขอวันนี้ของเราสองไลค์นะครับนะ จะเป็นกำลังใจให้ผมได้มากเลย เอาล่ะทุกคน บ๊ายบาย